เราก็มาล้างเนาะเราเลิกแล้วก็เอามาล้างล้างแล้วก็ล้างอีกทีเจ้า ก่อนเราสิโขเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ สบายดีสบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับแม่องค์บ้านนาอีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะแม่องค์บ้านนาที่พาเฮาเฮินโขยได้เฮ็ดเมนู กินกับเขาวอีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิมีอันโคจิกจั่นสิไปโคจิกจั่นเนาะ แล้วก็มีเมนูอันแกงเห็ดบดแล้วก็ซุปเห็ดบดแล้วก็โคแมงขนูนเด้อทุกคนเด้อ แล้วก่อนสิไปก็ขอขอมกขอบเจอเนาะ เอฟ ซี ทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเด้อทุกคนเด้อ ฝากเป็นกดไลค์กดแชร์แม่องค์เลยเด้อฝากกดติดตามแม่องค์แด้ ขอขอมกขอบเจอ เอฟ ซี ทางในประเทศและก็ต่างประเทศนะทุกคนเนาะที่เฮามากดไลค์เฮาแม่องค์ขอมกขอบเจอก่อน อันว่าไปกันเลยเนาะไปกันเลยเนาะ ไปกันเลยไปโคจิกจันแล้วก็ไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆเนาะ อันนี้เห็ดบดที่เจ้าเห็ดบดเด้อทุกคนเด้ออันนี้เห็ดบดอันนี้ เห็ดบดอันกำลังสิตัดตีนแกงที่เจ้าอันนี้เห็นบ่ นั่นก็ตัดตีนแกงอันนี้เห็ดบดเห็ดบด
เป็นอันตัดนี่
นี่เด้อเด้อกำลังตัด เนาะกำลังสิแกงเนาะทุกคนเนาะ กำลังสิแกงเห็ดบดเด้อทุกคนกำลังตัดตีนเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ ตัดตีนเห็ดบด เด้อทุกคนเด้อตัดตีนเห็ดบดตัดตีนเห็ดบดทุกคน เห็นบ่
เห็ดบดธรรมชาติ
เห็ดบดธรรมชาติอันนี้เกิด เกิดอยู่ต่ออยู่ฮอนไม้จิก ไม้จิกไม้ห่างเนาะมันเกิดอันนี้นะ เห็ดบดอันนี้ฤดูกาลเนาะเห็ดยามฤดูกาลมันก็ได้กินเจ้าเห็นบ่ อันนี้ตอนตัดตีนเนาะพี่เจ้าเนาะ กำลังตัดตีนอยู่ตัดตีนเห็ดบดกำลังสิไปแกงเด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่ งามๆเห็นบ่ มาเด้อไปเยอะเยอะมากินน้ำเด้อ เอฟ ซี ในทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะ ใครเคยกินได้เห็ดบดนี่นะเห็ดบดบ้านคอยงามงาม เห็นบ่ เห็นบ่นะ มันมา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  หลังจากตัดตีนแล้วเนาะที่เจ้าเขาก็มาล้างเด้อทุกคน ตอนที่แกงเขาก็มาล้างทุกคนเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ เขาก็มาล้างทุกตอนตอนเขาจะแกง มีแต่ดอกงามๆที่เจ้าเว้ย เก็บผักเนาะผักนางตู้เนาะมื้อเซอแกงอัน เห็นปะ มื้อเซอแกงเห็ดบดชูเจ้า มื้อเซอแกงเห็ดบดเด้อผักนางตู้อันนี้นะกกมันก็สิแก่ๆเนาะ แก่ๆได้เฮาก็หาเอาเบอร์อ่อนๆมาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ผักนางตู้เด้ออันนี้นะเห็นปะ ผักนางตู้ ก็สิประมาณนี้เห็นปะ เห็นปะผักนางตู้ผักนางตู้ หลังจากเราล้างแล้วเรียบร้อยเนาะที่เจ้าเนาะก็สิมีประมาณนี้เครื่องแกงเนาะ มีผักนางตู้แล้วก็โฮซิงขือเด้อ คาถาบ่มีซองย่างอันนี้นะถือว่าบ่แซ่บแกงเฮ็ดนะที่เจ้าเห็นบ่แกงเฮ็ดบดนะ บัดนี้ก็มาตำข้าวเบือทุกคนมาตำข้าวเบือเชื่อแกงเฮ็ดบดเนาะ ตำข้าวเบือเด้อเชื่อแกงเฮ็ดบดเต็มเครื่องแกงอันนี้นะ ตำข้าวเบือแรกแล้วก็มาเพชรเซอร์บัดนี้ตำบัดนี้ อืม อันน้ำยะนางเฮาก็มีไว้แล้วเนาะเฮาก็อันนั้นไว้แล้ว ตำข้าวเบือแรกนะเฮาก็สิแกงบัด บัดนี้ก็ถึงเวลาแกงเลยเนาะเอาเฮ็ดลงเซอร์หม้อบัดนี้สุเจ้า เอาเฮ็ดลงเซอร์หม้อเนาะสุเจ้าเนาะ น้ำยะนางก็คือก้อยข้าวเบือไว้ เอาเฮ็ดลงเซอร์หม้อเด้อทุกคนเด้อ โอสิงคือลงเนาะ ผักนางตู้เนี่ยพาเอาไปแล้วยังเอาลงผักนางตู้นะ เอาเซอร์ นะทุกคนเนาะเห็นบ่เอาเซอร์หม้อเรียบร้อยเลยเด้อ เอาเซอร์หม้อเรียบร้อยเนาะ วันนี้ก็เอาข้าวเบอร์ลงไปเนาะเอาข้าวเบอร์ลงไป เห็นบ่ ขั้นตอนการแกง ข้าวเบอร์ลงไปเนาะข้าวเบอร์มันจะมีน้ำยานางได้ สีสีสีนะเจ้า สีฟ้าฟ้า แล้วก็น้ำปลาแดะลงไปปลาแดะนะคอยสิใส่อันอยู่ซองอันซองย่างเด้อซื้อ ปลาแดะเฮ็ดเองโลดอันนี้ค่ะ มีปลาแดะหนูแล้วก็ปลาแดะอันบ่หนูเนาะมีปลาแดะหนูแล้วก็ปลาแดะหอมปนกันเด้อ เอาปลาแดะลงไป คือขอยังบ่ทันใส่ขอย้ายมันเค็ม สิมเบิ่งก่อน อันนี้แป้งหนูเนาะ แป้งหนูนิดนึงจ้ะเจ้าเห็นปะ อันนี้ ขลุ่นเหาคุกเขา คุกเขากันบัดนี้เนาะ คุกเขาคุกเขาเขากัน เด้อมากินน้ำแม่องเด้อแม่องเฮ็ดเมนูแกงเห็ด เออเบิ่ง ก็บ่ได้มีหยังเฮาตำข้าวเบอเนาะตำข้าวเบอแลแล้วก็เฮามาตำมะเพ็ดดิบเซอร์ แล้วก็เฮามาค้างหม้อไว้แล้วก็เฮาเอาเห็ดลงเฮาเอาเห็ดลงแล้วก็ หั่นเอาอัน โฮซิเคอลงแล้วก็เอาอัน ข้าวเบอลงเอาปลาแดะลงแป้งโหนลงคือเจ้า แล้วก็มันพดมันสุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิเอาผักนางตู้เซอร์น้ำลังบัดนี้ทุกคนเห็นบ่ สีสีหน้าตามก็อย่างประมาณนี้แต่มันหมอยังบ่ทันได้พดเด้อทุกคนเด้อ หลังจากพดสุกแล้วแล้วก็เอาผักนางตู้ลงเซอร์เนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ผักนางตู้ลงเซอร์ บ่จะเห็นผักปานใดเนาะเพราะว่ามันเป็นควันขึ้นมาคือเจ้าเห็นบ่ เบิ่งแม่องค์ที่สีเบิ่งบัดนี้แซ่บแล้วบ่พอดีแล้วบ่ แกงเห็ดบด แซ่บแซ่บทุกคน ได้กินอันอันแกงเห็ดบดแล้วก็ผู้ใดอันเคยกินอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะเขาไปอยู่ในเมืองกะสิมีรสชาติของอัน กินอายบ้านนาเนาะจูเจ้าเนาะแกงเห็ดบดเห็ดบดเห็นบ่แซ่บแซ่บนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ สุกแล้วเด้อแกงเห็ดบดเด้อพร้อมเสิร์ฟบันพร้อมตักจะโถยหน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้เจ้าแซ่บๆเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่นี่ ตักจะโถยไปไปกินน้ำกันนะเป็นตาแซ่บเห็นบ่ แซ่บๆเด้อ อ่อนๆนุ่มๆเนาะสุเจ้า เมนูแกงกันเนาะเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเสิร์ฟถ้วยเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ เมนูแกงกะเสิร์ฟตักเสิร์ฟถ้วยเรียบร้อยเลยเด้อเป็นตาแซ่บบ่ทุกคน ตัวนี้แหละซอยสุกตัวนี้นะ ตัวนี้นะมันสีอัน แก่ๆได้จังน้อยเนาะมันสีเยื่อๆเนาะ อันอันนี้นะสีซอยสุกอยู่เจ้าเห็นบ่นี่ซอยแล้วนี่ ซอยนะสีสุก ตัวใดมันอันแบบดอกเยอะๆเลยแหละ สีสุกอยู่เจ้า อันนี้นะดอกน้อยแล้วสีแกงเด้อทุกคนเด้อนี่ เห็ดบดเห็ดบด บ้านเจ้าก็มีบ่ อันนี้ซอยอันนี้นะตอนซอยอันนี้เห็นบ่ ซอยแล้วก็ไปอุเสื้อน้ำยานางเนาะ แล้วก็มาสุกเด้อทุกคนเด้อ ตัวนี้นะคอยสิเฮ็ดอันเมนูซุปเด้อตัวนี้นะเนาะหลังจากเฮาซอยแล้วเรียบร้อยนะเฮาก็มาเสิร์ฟหม้อแล้วก็เฮาก็มาสิมาอุเสิร์ฟน้ำยานางเนาะ อันผักอัน นางตู้กับอันโฮซิงเขือนี่ก็เฮาก็เสิร์ฟกันเลยเนาะแล้วก็เอาแป้งโหนลงไปเนาะ แล้วก็เอาน้ำมันปลาแดะลงไปหาดเนาะอู้ให้มันนั้น อันนี้คือน้ำปลาแดะอู้ให้มันเข้ากันเนาะทุกคนเนาะ มันสุกแล้วเฮาสิได้อันนั้น มันสุกแล้วเฮาสิได้ออกมาสุกทุกคน เห็นปะ หน้าตามันก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ อู้เฮ็ดเฮ็ดบดเซอร์น้ำยานาง ตัวที่เฮาไปซุปตัวนี้นะเมนูซุป คือเจ้า เคยซุปอยู่บ่ไผเคยซุปเฮ็ดเด้ อันนี้นะมันสิเฮ็ดเมนูซุปอันนี้นะ ซุปแล้วเฮาก็สิมาซอยเนาะอันโตมันสิประมาณอันสิแก่ๆได้เฮามาซอยตอนน้อยๆเนาะ เฮามาซอยตอนน้อยๆเฮามาซุปซุปแล้วก็เฮาก็จี้มะเพ็ดแล้วก็ แล้วก็ข้าวโข แล้วก็ผักแพรวหอมแพรวเนาะที่เจ้าเนาะก็หอมแป้นเนาะมาเซอเนาะอิงตามไผมักผักหยังก็เซอเนาะที่เจ้าเนาะ มาแล้วก็ซุปตำๆให้มันโคลนโคลนให้มันเข้ากันที่เจ้าก็แซ่บๆทุกคนเห็นบ่เมนู หน้าตามันสิเป็นประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ เด็ดผักแพรวเนาะจูเจ้า เด็ดผักแพรวเซออันนั้น เซออัน สุปเห็ดเด้อมาเก็บผักตอนนี้กะ มีผักแพรวเด็ดเอาผักแพรวหอมแพรวเนาะมาเซอสุปเห็ด ถ้าอันคาดเมนูอันคาดอันเมนูถ้าคาดผักแพรวแล้วมันบ่แซ่บเนาะทุกคน อันนี้คือผักแปนผอมจูเจ้า จี้มาเพชรเนาะทุกคนเนาะจี้มาเพชรเซออันสุปเห็ดเด้ออันนี้เด้อจี้ให้มันหอมๆเนาะทุกคนเนาะ หน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะจี้มาเพชรอันนี้ทุกคน อันนี้นะ ถือเจ้า อันนี้นะตำมาเพชรเด้อตำมาเพชรเดี๋ยวสุปเห็ดอันนี้นะ ตำมาเพชรจะสุปเห็ดอันนี้คือเจ้า หลังจากอันตำแจ่วแล้วเนาะตักเฮ็ดเซอร์จูเจ้า เมนูซุปเด้ออันนี้เด้อ เห็นปะ ต้องตำเสื้อโคกซุปนะบ้านข่อย เห็นปะ เอาอันพักลงเซอร์เนาะ แล้วก็ข้าวโขลงเซอร์สิเจ้า แล้วก็มาตักเฮากันบัดนี้ เห็นปะ คลุกเขาเขากันเนาะคือเจ้าเนาะมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อเมนูซุปเนาะแบบนี้มันสิ เอิ้นว่าเมนูซุปเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เมนูซุปอันนี้นะนี่เห็นบ่ ซุปแล้วเลยเด้อทุกคนเด้อซุปเห็ดแล้วเลยเด้อ เมนูซุปเห็ดเป็นตาแซ่บบ่ทุกคนเห็นบ่ แซ่บๆนำกันเด้อ พร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคนเด้อซุปเห็ดซุปเห็ด อันกับกะมะคือเห็นปะ มะโท มามาทุกคน หลังจากเราปิดปีแล้วเราก็มาโขเด้อทุกคนเด้อ เห็นปะ มาโขเนาะยันเนาะ โขแล้วก็มาตำตำแล้วก็ไปกิน เนาะทุกคนนะแซ่บแซ่บไผมักตำก็ตำไผบ่มักตำแล้วก็บ่ตำเนาะทุกคนเนาะ สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ โขจักจั่นโขจักจั่น หลังจากโขแล้วแล้วก็มาตำเนาะมันก็สิออกมาหน้าตามาเป็นแบบนี้เด้อตำจักจั่นทุกเจ้าเด้อ เมนเมนูโขจักจั่นและก็ป่นจักจั่นเนาะทุกเจ้า แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน เห็นบ่